เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยแยก
อ้าว ว่าไงวะ เว้ย ใช้ได้ไหม ไม่เหลือ เสร็จแน่
สหาย พรุ่งนี้หลังเพล เตรียมมีดเตรียมพร้าเอาไว้ให้พร้อม แล้วไปคอยฉันที่โคกหลังวัดไผ่แดง ใครมันมาจากทางไหนเนี่ยเราจะเห็นมันหมด แล้วถ้ามันขึ้นเสารั้วหรือว่าล้อมบ้าน เข้าตีมันได้เลย เอาให้มันยับไป เราจะต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด เพราะไม่มีใคร ที่จะมาสู้เพื่อพวกเรา
ฉันคนหนึ่งเหรอพี่ไม่มีถอย ใช่ไหมพวกเรา สู้ จะไม่ยอมมัน
แควนเว้ย แควน ไอ้แควน เอ้ย จะนอนกินตะวันกันหรือไงเว้ย
โอ้ยคนจะหลับจะนอนอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย
เฮ้ย ฝากบอกไอ้พวกนั้นให้ด้วย บอกอย่าเพิ่งให้มันไปทำอะไรให้มันเงียบๆไว้ก่อน ข้าจะรีบไปรับนายอำเภอเนี่ย ข้าไปละ
ไม่มีประโยชน์หรอกกำนัน สำหรับคนอย่างนายอำเภอ ที่เป็นชนชั้นศักดินา เสียงของเงิน มันย่อมดังกว่าเสียงร่ำไห้ของประชาชนที่ยากจน กำนันเองก็เถอะ
เห็นทีท่านนายอำเภอจะต้องเข้าไผ่แดงเสียแล้วล่ะครับเที่ยวนี้
อืม นี่ทำกันถึงเพียงนี้ใช่เหรอเนี่ย
ทำกันเหลือเกินครับท่าน
เอาละ เดี๋ยวกำนันไปรอฉันอยู่ด้านนอกก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวผู้ช่วยอยู่ก่อน คุณดูสินี่ประกาศอะไร คุณรู้เรื่องไหม เอาละเอาละ เดี๋ยวคุณไปเตรียมกองตรวจไว้สิบนายรอผมอยู่ด้านนอกนะ
พวงอ่ะเอาไปแจกกันอ่ะส่งต่อๆกันไป พวง อ่ะ ส่งต่อกันไป อ่ะ ส่งต่อๆกันไปใครยังไม่ได้ อ่ะเอาไป
กำลังโรยยาพิษอยู่ทีเดียวสมภาร
อ่ะ แกว่นมาพอดีทีเดียวนี่ ฉันเก็บพระไว้องค์หนึ่ง อ่ะ
จะบ้าเหรอสมภาร ธุระอะไรฉันจะต้องเก็บรูปของไอ้พวกที่เป็นชนชั้นศักดินามาไว้กับตัว ในเมื่อฉันกำลังจะไปสู้กับไอ้คนพวกนั้นอยู่
แล้วกัน เออนี่กัน อุบะเสียดายจริง ฉันไม่มีรูปอีตาขลัวสตาลินเก็บไว้กันเสียด้วย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง แต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของชาวไผ่แดง อย่าเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยว
ดูก่อนพาราดา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองจริงๆแต่เราก็เป็นชาวบ้านไผ่แดงคนหนึ่ง ในยามที่บ้านไผ่แดงคับขัน เราก็ช่วยได้แต่เครื่องมือที่เรามี พระบ้างตะกรุดบ้าง เราเป็นสมณะไม่มีอาวุธ เราช่วยได้แค่นี้
สหาย ขอให้เราพูดกันอย่างเพื่อนเถอะนะ สหายจงอย่าฉวยโอกาสในยามที่ประชาชนเขาเดือดร้อนคับขัน มาประกาศลัทธิอันล้าสมัยของสหายเลย วันหนึ่งสหายจะถูกจับได้ และจะต้องรับผิดชอบต่อชนชั้นกันมาชีพ จริงนะสหาย ฉันเตือนอย่างเพื่อน
ไอ้แกวน เอ็งจะมาเบ่งที่นี่นะ ไอ้พวกนี้มันมาขอตะกรุดกูเอง กูไม่ได้ชวนมันมา มันบอกจะไปตีไก่พวกที่มันลุกไล่ที่ กูห้ามพวกมันก็ไม่ฟัง ไอ้กูก็เห็นใจ เพราะนักเลงจากจังหวัดจะมาข่มเหงคนไผ่แดงถึงที่ ถ้ากูไม่ได้นุ่งผ้าเหลืองนะกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่จะให้กูไปตีทั้งผ้าเหลืองกูไม่ไป กูก็ได้แต่ใช้อาวุธของกูนั่นแหละ เออ พระเครื่องกับตะกรุดที่มึงไม่เอานั่นแหละ มึงไม่เอาก็ดีแล้ว แต่มึงอย่ามาดูถูกกู มึงออกไปเดี๋ยวนี้ก่อน ออกไปพ้นวัดกูแล้วก็เอาพวกมึงไปด้วย ไป อยู่ชักช้ามึงจะเจ็บตัวนะ มึงอย่าประมาทว่ากูเป็นพระ หรือมึงจะลองก็เอา
เอ้ย กลางคนเก่านั่นเอง นึกว่าบวชแล้วจะเปลี่ยน ที่แท้ก็เปล่า ไปเว้ย
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
เผื่อเขาจับไปเข้าตารางจะทำยังไงพี่
กรงเหล็ก ไม่สามารถขังวิญญาณของเสรีชนผู้ใฝ่สันติเอาไว้ได้ เราจะต้องต่อสู้เพื่อสันติภาพต่อไป แม้จะต้องอยู่ในคุก
เมื่อน้ำแยกสาย เมื่อไผ่แยกกอ ผู้คนยังคงเฝ้ารอความหวัง